สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ในช่องของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว เป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่เดิมครับ เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คัดคุณภาพเกรด A วันนี้เอารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับเป็นรุ่นท็อปขับ 4 ปี 2010 นะครับนั่นก็คือเจ้า Toyota Fortuner 3.0 นะครับเป็นตัว 4 Wheel หรือว่าตัวโฉมหน้ายักษ์ ปี 2010 นะครับ 3.0 VN Turbo นะฮะเป็นตัวท็อปเลยนะครับวันนี้มารีวิว มาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 สาขา 1 นะครับ เสรีไทย 64 มีนบุรีด้านในนะครับผมในสุดเลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตกับเจ้า Toyota Fortuner เข้าใหม่นะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ รุ่นไฟหยักหน้ายักษ์ เครื่อง 3,000 ดีเซล 4 Wheel นะครับ ตัวท็อปเลย สีดำหล่อๆ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม คันนี้ใครสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 095-056-6926 หรือว่าติดต่อโทรศัพท์สายตรงหาผมได้เลยนะครับ วันนี้สภาพรถเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชมสภาพเดิมๆเลยนะก่อนปรับสภาพ วันนี้มาอัปเดตกันในราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้น ความสวยงามของเจ้า Fortuner คันนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เครื่องยนต์เป็นดีเซล เครื่อง 3,000 VN Turbo นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 4 สปีด มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4 wheel นะครับ คันนี้สวยงาม สีดำนะครับ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ให้มาครบเลย กระจังหน้านะครับ ตัว ระบายอากาศนะครับกระจังหน้าเป็นสีออกสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ออกสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ตัวไฟหน้าคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับกระจกมองมุมมีมาให้ครบเลยนี่ครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะครับ นี่ครับ คันนี้แต่งชุดแต่งมาให้นะครับคุณผู้ชมสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กไซส์ 20 นิ้วหล่อๆแบบนี้เลย นี่ครับล้อแม็กสวย นะครับหล่อๆมาให้เลย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับคันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งราคาจับต้องได้นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ มีตัวแต่งตัวท่อระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถลุยๆได้นะฮะน้ำท่วมต่างๆนี้สามารถลุยได้เลยนะครับคุณผู้ชมลุยน้ำได้ เป็นเครื่องยนต์ D4D ขนาด 3.0 ลิตรดีเซลนะครับ เกียร์ออโต้ปี 2010 คันนี้นะครับปี 2010 ราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม ใครสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะ เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพต้นยูสคาร์รถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นี่ครับด้านข้าง ก็ใส่ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วมาให้เลยนะหล่อๆนี่ครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับคันนี้ลูกค้ามีเครดิตนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย 539,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะฮะ 9,000 หมื่นเองนะฮะจัดเต็มฟรีดาวน์เอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลัง นะตัวล้อแม็กก็ไซส์ 20 นิ้วนะครับคันนี้ นี่ครับบันไดข้างก็เดิมๆโรงงานเลย คันนี้ได้ล้อแม็กหล่อๆนะครับแล้วก็รถโครงสร้างเดิมๆนะ นี่คือสภาพแรกเข้าเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายนะครับ ตรงนี้เป็นตัวสเกิร์ตที่เขาผ่าเอาไว้เป็นตัวเหล็กชักลากนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะออกไปตรงนี้เราเก็บงานให้นะ แปะสเกิร์ตให้ใหม่นะครับ อันนี้แจ้งก่อนนี่สภาพแรกเข้าเลย รถไม่ได้ชนอะไรมานะฮะแต่ว่าเป็นเหล็กชักลากนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยเขาถอดออกนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตัวปลายท่อก็เป็นปลายท่อสแตนเลสนะครับโตโยต้าเดิมๆเลยนะครับ เซ็นเซอร์หลังมีให้นะครับ เป็นตัว 3.0V นะครับ คันนี้เป็นแบบ full time 4 wheel นะครับ Fortuner โฉมหน้ายักษ์ปี 2010 นี่ครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบนี้ ซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวอะไร ฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ คันนี้เขาใส่สเกิร์ตรอบคันเป็นแบบ TRD มาให้นะครับคุณผู้ชม ภายใน ก็เบาะหนัง 3 แถว 7 ที่นั่ง เป็นสีเบจนะครับ เบาะหนังเป็นสีเบจภายในเบาะสวย นะครับ พื้นพรมต่างๆ ก็สภาพยังดีอยู่เลย นี่ครับ พื้นพรมอย่างสภาพยังสวยอยู่นะครับ เพดานนะครับ เป็นแอร์เพดานเรียบร้อยแล้วคันนี้นะ หัวน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่เคยถูกถอดนะครับ ไม่เคยถูกเปลี่ยน น็อตเดิมโรงงาน นะฮะไม่เคยโดนขัน ไม่เคยโดนถอดนะครับ คันนี้สวยเลย นี่ครับ นี่ครับเจ้าของเดิมนะฮะติดตั้งกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นกล้องบันทึกทั้งหน้ารถและท้ายรถนะครับแล้วก็มีกล้องถอย นี่ครับกล้องถอย นี่ครับกล้องถอยตรงนี้นะ นี่ครับใส่มาให้นะครับกล้องถอยมีให้ด้วยนะครับคันนี้ ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะทะเบียนเดิมคันนี้เป็นทะเบียนชลบุรีนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับโอนเข้ามานะครับเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับเปลี่ยนเลขทะเบียนให้ใหม่รันเลขทะเบียนให้ใหม่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับราคาเพียง 539,000 เองครับคุณผู้ชม นะครับราคา เบาๆนะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับใช้งานดีนะครับสภาพเดิมๆภายนอกภายในยังสวยอยู่เลยนี่รถเข้าใหม่นะครับสภาพแรกเข้านะฮะ นี่ครับตัว เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะครับอยู่ครบเลย รถไม่มีชนนะครับประวัติดีคันนี้นะครับฝาท้ายเดิมน็อตเดิมนะครับรอเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพนะครับตอนนี้เป็นป้ายชลบุรีอยู่นะฮะเพราะว่าโอนเข้ามาเป็นป้ายกรุงเทพทุกคันนะครับสปอยเลอร์ด้านบนนะครับไฟเบรกดวงที่3มีครบเลยกระจกหลังบานใหญ่เป็นตัวไล่ฝ้า นะครับแล้วก็ล้อแม็กสวยทั้ง4ล้อ นะฮะแม็กก็ไม่มีรอยเบียดอะไรนะครับแม็กสวยทั้ง4ล้อเลยคันนี้นะครับแม็กไซส์20 นิ้วนะครับคุณผู้ชม ไซส์20สียางก็ 265/50 R20 คันนี้ได้ล้อแม็กจัดทรงหล่อๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเฟรมด้านข้างนะครับแปะมาให้นะครับแปะเฟรมประตูมาให้ ทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะฮะนี่ครับแปะเฟรมมาให้ล้อแม็ก สวย ทั้ง4ล้อ นี่ครับ 20 นิ้ว 3.0 D4D นะครับกระจกมองข้าง นะครับ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับกระจกมองข้างกระจกมองมุมมีให้นะครับกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะครับคุณผู้ชม ภาษีพรบปี 67 นะครับคันนี้ นี่ครับรอบคัน โครงสร้างเดิมๆฝากระโปรงมีตัวระบายอากาศให้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับมีคำว่า VN Turbo อยู่ด้านหน้าตรงนี้เป็นตัวระบายอากาศกระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะครับกระจังลายสีออกสีเงินเงิน นะคันนี้เงินเงินเทาๆหน่อยสวยงามเดิมโรงงานเลยคันนี้ นะครับแต่งชุดแต่งแบบ TRD มาให้นะครับสเกิร์ตรอบคันใส่ล้อแม็ก20 นิ้ว นะครับ นี่ฮะสวยๆเลย ราคาย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 539,000 บาทคันนี้มีเครดิตจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย นะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 ครับ ย้ำนะครับ 095-056-6926 นี่คือรายละเอียดภายนอกนะครับผมนี่ครับมีตัวระบายอากาศด้วยตรงนี้นะครับนี่ครับปล่อง นะครับ ก็แต่งมาสไตล์ออฟโรดนะคันนี้นะครับ ลุยน้ำได้นะครับเดี๋ยวให้ดูหลังคากันหน่อยหลังคาด้านบน หลังคาก็เดิมๆนะครับคุณผู้ชมนี่ครับร่องหลังคาเดิมๆเลยนะ ตัวหลังคาจะเป็นแบบราวหลังคายกนะครับสองก้านซ้ายขวาก็สามารถไปเพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาได้ นะใครชอบแบบลุยๆคันนี้เป็นตัวขับ4อยู่แล้วด้วยนะฮะไปเสริมแหลกหลังคาลุยดุยนะสายแคมปิ้งได้สบายๆเลยคันนี้หลังคาเดิมนะราวหลังคาเดิมโรงงานนะครับ ส่วนภายในคันนี้มาดูกันเลยนี่ครับภายใน นี่ครับภายในสวยนะครับ ภายในสวยเลยคันนี้นะครับ สภาพตัวเบาะนะครับเนียนกริบเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ1ตัวนี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ1ตัว scuff plate สแตนเลสมีให้ครบเลยนะครับ นี่ครับ scuff plate นะฮะแล้วก็ตัว แผงประตูนะครับจะเป็นลายไม้ควบคุมกระจก4บานนะครับ นี่ครับเป็นออโต้1บานฝั่งคนขับที่เหลือจะเป็นปรับไฟฟ้าบุนุ่มสีเบจมือจับเป็นโครเมียม central lock มีให้ครบเลย กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมมีการขโมยให้ Security มีตัวปรับ ระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเบ้ากุญแจนะครับไม่มีเยินไม่มีเครอะนะครับดูนะฮะใสๆเลยเบ้ากุญแจนะฮะไม่มีเยิน นะครับมี cruise control ให้ด้วยครับคุณผู้ชม มี cruise control ให้ตัวเครื่อง 3,000 คันนี้มี cruise control ให้ด้วยนะ พวงมาลัยนะครับสวยเนียนผิวพรรณดีไม่มีถลอก ไม่มีผุไม่มีกร่อน นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction กระจกพับไฟฟ้า นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้4 speed นะฮะเป็นปี 2010 นะครับส่วนที่ต้องเก็บงานเพิ่มเติมก็คือตัวหลุมเกียร์ 4ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้นะฮะเก็บงานให้ใหม่นะครับผมหลุมเกียร์ 4นะครับ ตัวบริเวณ นี่ครับ ซองหนังนะครับเก็บงานให้นะครับสภาพเดิมๆนะแต่หัวเกียร์ก็ยังใสอยู่เลย นี่ครับมี shift lock ให้ ครับตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มาพร้อมเกียร์ 4ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับแบบ 4 wheel นะครับคันนี้ มีปุ่มเปิดแอร์หลังมี TRC กันลื่นไถล ที่จุดบุหรี่นะครับ ปุ่ม Parking Sensor มีให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีลิ้นชักตรงนี้สามารถเก็บเหรียญได้ นะครับระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้เครื่องเสียงนะครับเป็นของ Kenwood นะฮะเครื่องเสียงของ Kenwood มาพร้อมกล้องถอยแล้วก็มีตัวกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ มีตัวกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะครับสวยๆเลยนี่ครับตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะฮะมีทั้งบันทึกหน้ารถบันทึกหลังรถนะครับ เพดานก็สวยดีคันนี้ นี่ครับเพดานสวย คอนโซลสวยนะครับคอนโซลสวยเนียบเลยนะครับคันนี้หรือว่าเรียกว่าได้เป็นรถคุณภาพเกรด A เลยนะฮะคันนี้เหลือปรับสภาพอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ร่องน็อตต่างๆนะฮะเดิมๆหมดเลยนะฮะกาบน็อตประตูร่องเดิมๆนะครับนี่ครับน็อตไม่เคยถูกถอดนะฮะ ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้านะครับอยู่ครบเลยจากโรงงานนะครับ นี่ครับตัวสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบหมดเลย ร่องเดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับโครงสร้างเดิมร่องเดิมนะครับเม็ดอาร์ค มาดึงดูกันนะมาดึงดูกันนี่ครับ เม็ดอาร์คก็สวยเดิมๆเลยครับคุณผู้ชมนะฮะรถทุกคันเราคัดคุณภาพเกรด A นะครับรับประกันโครงสร้างเดิม ไม่มีชนไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีกับเครื่องกับสีแน่นอนนะครับคุณผู้ชมมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับประวัติรถเราเช็คศูนย์นะครับผมตรวจสอบประวัติรถอย่างชัดเจนนะครับใครสนใจคันนี้ในราคาเพียง 539,000 สามารถติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 095 056 6926 ครับ Toyota Fortuner รุ่นท็อปนะครับโฉมหน้ายักษ์นะครับปี 2010 คันนี้ในราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนี่คือด้านหน้านะรถเพิ่งเข้ามานะครับรอการปรับสภาพอีกนิดหน่อยก็สวยเลยคันนี้นะครับ นี่ฮะ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะสีเบจเหมือนกัน นี่ครับ เพดานสวย นะครับระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเบาะหนังสีเบจแผงประตูก็เป็นสีเบจสลับไปด้วยลายไม้สวยงาม ภายในนั่งสบายกว้างขวางตามแบบฉบับของรถครอบครัว7ที่นั่งเลยนะฮะรถครอบครัว7ที่นั่งรุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่ารถเครื่องทนเกียร์ทนดูแลรักษานะฮะตามระยะก็ใช้งานได้ยาวๆไม่มีปัญหาจุกจิกแถมราคาคันนี้ก็จับต้องได้เพียง 539,000 บาทเท่านั้น นะครับใครสนใจก็ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนี่ครับมีตัวล็อกนิรภัยให้ครบเลยนะฮะมีสติ๊กเกอร์บอกชัดเจนนะฮะจากโรงงานเลยนะครับนี่คือตัวล็อกเด็กนะตัวนิรภัย นะตัวพรมต่างๆนะครับก็จะมีถาด แผ่นยางรองอีกชั้นหนึ่งนะครับตัวพรมต่างๆก็เดิมๆโรงงานนะครับคุณผู้ชมนี่ครับสวยๆเดิมๆเลยสภาพภายในเนียบๆนี่ครับที่วางแก้วน้ำต่างๆก็มีอยู่ครบเลยนะครับตัวเบาะต่างๆก็ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับเพดานนะครับก็ สวยนะครับโครงสร้างภายนอกภายในสวย เหลือปรับสภาพให้อีกนิดหน่อยก็เรียกว่าเลี่ยมๆเลยคันนี้นะในราคาเบาๆ 539,000 ได้ล้อแม็ก 20 นิ้ว นี่ครับใส่ไม้ครบเลยหล่อๆนะแม็ก 20 นิ้ว นี่ครับสวยๆเลย ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับดูรายละเอียดของตัวช่วงล่างบริเวณแป้นเบรกนะแป้นเบรกแป้นคันเร่งหรือว่าตัว คานเสาแหลกพวงมาลัยต่างๆนะครับคุณผู้ชมสวยๆเลยเดิมๆนี่ฮะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับคอนโซลเดิมๆนะครับพวงมาลัยก็สามารถปรับระดับได้นะครับตัวนี้นะฮะ สามารถปรับระดับได้นะครับ เบ้ากุญแจไม่มีเยินนะครับผมสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวลอง สตาร์ทรถแล้วก็ดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานเดิมๆไปเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม คันนี้แต่งหล่อเลยนะได้ล้อแม็ก นะชุดแต่งครบเลย นี่ครับ เลขไมล์คันนี้ก็ใช้งานไปอยู่ที่ 175,000 โลครับคุณผู้ชม รถปี 2010 เฉลี่ยต่อปีนะฮะก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมรถปี 2010 นี่ครับ นี่ครับ เฉลี่ยต่อปีนะฮะปีนี้ปี 2023 ก็ 13 ปี นะครับเฉลี่ยต่อปีก็ถือใช้งานไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมนี่ครับตัวเซ็นเซอร์ที่เขาติดตั้งมาเพิ่มเติมนะฮะเซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลังเลยคันนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลังนะครับคุณผู้ชม เลขไมล์ 170,000 สภาพเนี้ยบราคาย่อมเยา 539,000 ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ Toyota Fortuner รถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวท็อป เครื่อง 3,000 4 Wheel ขับ 4 คันนี้สภาพสวยได้เบาะปรับไฟฟ้าคนขับด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับเป็นของ Kenwood ก็สามารถปรับลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับมีตัว Cruise Control ให้ครบเลยเลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปเท่านี้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะเลขไมล์ 170,000นะครับตัวนี้ก็มีกล้องถอยให้นะครับนี่ครับ กล้องถอยให้ติดตั้งมาครบเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถ นะครับ นี่ครับมีทั้งกล้องบันทึกหน้ารถกล้องบันทึกหลังรถมีให้ครบเลยนะครับไฟส่องสว่างด้านในนะฮะ เดิมๆ จากโรงงานเลย ที่ใส่แว่นตา นะเดิมๆตัวบังแดดนะครับมีกระจกให้นะครับเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับตัวบังแดดสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างก็อยู่ครบหมดเลยเดิมๆโรงงานมีที่ใส่นามบัตรนะครับ information ต่างๆอยู่ครบหมด นี่ฮะคันนี้นะฮะสวยๆเลย Air Auto นะครับคุณผู้ชม ครบเลยเรียกว่าฟังก์ชันของเขาให้มาครบนะแล้วก็รถเป็นรถที่มีเสน่ห์น่าใช้ นะครับคันนี้ได้สีดำด้วย นะฮะใครที่กำลังมองหารถครอบครัว ราคาอยู่ประมาณ 500,000 คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้โครงสร้างเดิมภายนอกภายในเดิมนะครับผมแล้วก็ประตูฝาท้ายต่างๆเดิมหมดเม็ดองเม็ดอาร์คขอบประตูรอยกระดูกงูเดิมเดี๋ยวผมมาเปิดเครื่องยนต์ให้ดูด้วยนะครับคันนี้นะไมล์วิ่งไปเท่านี้ครับคุณผู้ชม 175,000 โล รถปี 2010 นะได้รุ่นท็อปเครื่อง 3,000 4 wheel นะครับใส่ล้อแม็ก 20 นิ้วใส่มาให้ครบเลยนะฮะแล้วก็ใส่ปล่องตัวระบายอากาศตรงนี้มาให้ด้วยนะฮะนี่ครับ ใส่มาให้เลยนะฮะลุยๆแบบสไตล์ 4 wheel นะครับก็แต่งแบบสไตล์ออฟโรดนะลุยๆเท่ๆได้ด้วย นะฮะคันนี้ไปต่างจังหวัดไปแคมปิ้งสบายๆเลยและราคาเนี่ยจับต้องได้ จากราคาคันนี้เกือบเกือบล้านเกือบเกือบล้านเจ็ดนะโทษทีเกือบเกือบล้านหกนะล้านห้าล้านหกโดยประมาณถ้าออกใหม่นะคันนี้นะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะวันนี้ขายเพียงแค่ 539,000 เองครับคุณผู้ชม รถสวยมากน่าใช้งาน แล้วก็เครื่องนิ่ง เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แล้วก็ตัวองค์ประกอบโดยรวมโครงสร้างผิวพรรณต่างๆ รูปลักษณ์ดีไซน์ถือว่าโอเคเลยคันนี้ เหมาะนะครับกับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาประหยัด อยากได้รุ่นท็อปลุยได้นะครับออฟโรดได้แคมปิ้งได้คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ก็สามารถเข้ามาดูรถจริงได้นะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพทั้ง 2 สาขานะ อยู่ด้านในซอยกับปากซอยนะครับ ซอยเสรีไทย 64 ทั้ง 2 สาขาเลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่สภาพแรกเข้านะฮะกาดลงกาดประตูเดิมๆหมดนะครับ เดี๋ยวตัวกระจกเนี่ยจะมีพวกคราบน้ำฝนต่างๆ เราจะ clean ให้หมดเลยนะฮะ clean ความสะอาด clean ความใสให้หมดนะฮะตัว กันสาดตรงนี้เปลี่ยนใหม่ อันนี้คือติดตั้งเดิมมาจากศูนย์นะจะเป็นแบบนี้นะครับ จากเจ้าของจากศูนย์นะ เราจะเปลี่ยนเป็นแบบ slim สีดำให้เท่ๆให้นะฮะนี่จะเป็นแบบ C2 ที่มาเดิมๆจากศูนย์ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ ตามซอกตามอะไรเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเห็นไหมฮะ เนี่ยดึงให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ น็อตเนื้อต่างๆก็เดิมนะฮะเมื่อสักครู่ดูฝาท้ายไปแล้วนะ นี่ครับฝาตรงฝาท้ายน็อตกงน็อตกาบประตูเดิมๆหมดเลย นะครับ scuff plate มีให้ครบหมดสายบงสาย belt ตรงรุ่นนะฮะ ปี 2010 นี่ฮะตรงรุ่นเลยนี่ครับ สาย belt เดิมๆนะครับ อยู่ครบหมด นี่ครับเดี๋ยวให้ไปดูฝั่งนู้นกันหน่อย นี่ฮะวนรอบคันให้ดูสักรอบหนึ่งนะฮะ Toyota Fortuner 3.0V นะครับ เป็นตัว Full Time 4 Wheel เรียกว่าเป็นตัวท็อปนะ ตรงนี้นะครับเราเก็บงานให้นะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยน่าจะเป็นตัวเหล็กชักลากตรงนี้นะครับ แล้วเจ้าของเดิมเขาถอดออกไป เพราะคันนี้เขาแต่งมาแบบสไตล์ออฟโรด4 Wheel เลยล้อยางอะไหล่นะครับ ไม่มีมาจากเจ้าของเดิมนะฮะเราใส่ให้ใหม่นะ ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างสวยนะ ล้อยางอะไหล่เราใส่ให้นะครับ ดูช่วงล่างนะ ดูเพลาดูโช้คต่างๆ สวยนะ ช่วงล่างสวยเลย นี่ครับ ช่วงล่างสวยนะครับ เดี๋ยวล้อยางอะไหล่เราใส่ให้ นี่ครับ เรียกว่า รถลูกค้ารับไปใช้งานนี่สบายใจเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ใหม่ นะครับ เริ่มต้นที่เราไปได้เลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างรถนะครับต่างๆ เราสปาเก็บงานให้ทั้งภายในภายนอกให้ใหม่ นะครับผม นี่ครับ เช็คความเรียบร้อยระบบไฟระบบแอร์เครื่องยนต์ต่างๆ ระบบเกียร์ต่างๆ ระบบเบรก เราเช็คให้ใหม่นะครับ reset ให้ใหม่ทุกคัน นี่ครับ เรียกว่าออกที่นี่ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะมีรับประกันหลังการขาย 90 วันนะฮะ3 เดือน แถมฟรีดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับ information ต่างๆ อยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับ ดึงให้ดูนะครับ ประตูกันนี่ครับ อันนี้เป็นตัวสายที่เขาเดินกล้องนะสายเดินสายหลบอยู่ นะกล้องบันทึกหน้ารถหลังรถต่างๆเนี่ยเขาเดินสายหลบมาตรงนี้นะฮะนี่ครับ เม็ดองเม็ดอาร์คดูได้เลยนะฮะเดิมๆนี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนี่ฮะคุณผู้ชมสวยงามคันนี้ เรียกว่าใครได้ไปก็คุ้มค่าคุ้มราคา ได้รถสวยคุณภาพเกรด A รถดีรถเดิม นะครับได้ตัวท็อปด้วยในราคาเพียง 500,000 นะครับ 539,000 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะนี่ครับดูน็อตกาประตูซ้ายขวานะมันเดิมนะครับผู้ชมนี่ฮะ น็อตเดิมๆเลยนะฮะไม่เคยถูกถอดนะฮะ ยังดำยังเงานะครับคมชัดเจนเหลี่ยมเดิม นะครับไม่เคยถูกถอดนะฮะดึงให้ดูนะฮะกระดูกงูทุกบานเลยนะฮะ ดึงให้ดูกันนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมด นี่ฮะ ฝาทงฝาท้ายก็ดูกันไปแล้วโครงสร้างรอบคันก็ดูไปแล้วภายนอกภายในก็ดูไปแล้วนี่ฮะ เบาะนะฮะ ด้านหลังสภาพเดิมๆนะใช้งานได้ปกติเลยมาดูเบาะด้านหน้านะครับโครงสร้างเดิมๆเบาะไม่มีขาดนะครับตะเข็บเบาะไม่มีแตกไม่มีแยะนะครับคุณผู้ชม เบาะเต็มเบาะตึงทุกตัว นะครับคอนโซลสวยนะครับเป็น two-tone นะครับสีเทาตัดด้วยสีเบจนะครับสอดแทรกไปด้วยลายไม้ นะครับเครื่องเสียงนะครับเป็นของ Kenwood นะครับแล้วก็ Air Auto นะครับ นี่ครับมีปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับ Parking Sensor TRC ต่างๆครบหมดเลยนะครับ Power Outlet ก็มีให้นะครับ ที่จุดบุหรี่มีให้ครบเกียร์ออโต้นะครับเป็น D3 เกียร์ออโต้4 speed นะครับเป็นแบบ VN Turbo นะครับสวยนี่ครับคู่มือการใช้งานต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชมด้านข้างซ้ายขวาดึงออกมาจะเป็นที่วางแก้วน้ำ ช่องแอร์ต่างๆก็ นะครับครบทุกช่องเลยนะฮะตัว tweeter ลำโพงต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะลายไม้นี่ครับบุนุ่มนะครับมือจับโครเมียม central lock ต่างๆนะครับคันนี้ต้องว่าโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะฮะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 นะฮะวนให้ดูรถเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวไปปิดท้ายที่ห้องเครื่องกันนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 wheel นะครับขับ 4 ไปดูห้องเครื่องกันนะครับคุณผู้ชม เลขไมล์ 170,000 นะคันนี้ 539,000 บาท ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะฮะก่อนรถติดจองวันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะฮะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับแล้วก็ได้รถเดิมๆด้วยนะครับคุณผู้ชม ใส่ล้อแม็กแต่งมาให้ครบเลยนะฮะมีตัวท่อ ID ตรงนี้ด้วยนะฮะระบายนะครับ ลุยน้ำได้นะครับคันนี้นะนี่ครับ นี่ฮะ ก็สวยงามตามแบบฉบับของ Toyota Fortuner นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูฝากระโปรงกันมาดูด้านหน้ากันห้องเครื่อง นี่ครับ นี่เลยสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับก็เป็นเครื่องตัวรหัสนะฮะ 1KD นะครับเป็นรหัส 1KD นี่ครับเครื่องยนต์ดีเซล นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นี่เครื่องเดิมๆสภาพเดิมๆเลย ก่อนปรับ ก่อนสปาก่อนเก็บงาน นะครับเพจเดิมๆโรงงานคันนี้ครับนี่ครับเพจเดิมๆโรงงานเลยนะ นี่ครับรหัสเครื่องยนต์นะฮะ 1KD FTV นะปี 2010 สติ๊กเกอร์มอกรต่างอยู่ครบหมดนะฮะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนยังอยู่ สภาพเดิม นะฮะนี่ครับสภาพเดิม เครื่องเดินปกติเลย นี่ครับ คานหน้าเดิมโค้ดต่างๆอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิม น็อตนะครับ น็อตยึด ตัวล็อกฝาโปรงเดิมๆเลยไม่เคยถูกถอดนะฮะ รอยกัดสีจากขอบยางยังอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ฮะสภาพเครื่องยนต์นะฮะเดิมๆเลย นะปั๊มเบรก ABS น็อตฝาโปรงเดิมๆโรงงานนะฮะไม่เคยถูกถอดเลย สวย แผงคอจิ้งหรีดไม่มีหนูกัดนะครับไม่มีผุไม่มีกร่อน ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแหว่งนะ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว ราคาประมาณ 500,000 บวกลบคันนี้นะครับ 539,000 บาทได้ตัวท็อปขับ 4 ปี 2013โทษทีครับปี 2010 แท้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel ตัวท็อปเลยเรียกว่าโฉมหน้ายักษ์นะครับโฉมหน้ายักษ์สีดำได้มาพร้อมล้อแม็กใส่มาให้สวยๆเลยขนาดไซส์ 20 นิ้ว 4 ล้อ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้หรือว่าต้องการจะเข้ามาดูรถจริงนะครับสามารถเข้ามาดูได้ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพมาทดลองขับมาดูรถจริงได้เลยนะปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีไม่คิดตังค์นะครับนี่ครับเช็คเครดิตฟรีนะครับหรือว่าลูกค้าต่างจังหวัด จัดไฟแนนซ์สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเช่นกันมีบริการส่งรถทั่วประเทศเช่นกันนะครับ 539,000 บาท Toyota Fortuner รุ่นท็อปขับ 4 โฉมหน้ายักษ์ปี 2010 เลขไมล์วิ่งไป 170,000 โลคันนี้หล่อๆนะครับโครงสร้างเดิมๆใส่ล้อแม็กแต่งแบบสไตล์ออฟโรดมาให้ในราคา 539,000 บาท ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเข้างวดเบาๆสบายๆนะครับ 9,000 ถึง 10,000 โดยประมาณนะครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ 095 056 6926 วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนถ้าสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามานะครับผมสวัสดีครับ